ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີ ແລ້ວກໍສະຫວັດດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍພໍ້ກັນບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າໆ ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ໄປໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຄືເກົ່າເນາະ. ຊິມາຜ່າຟືນມ້ຽນພີ່ນ້ອງ ກັບນ້ອງບິວ ເພາະຖ້າແມ່ເພິ່ນກໍໄປອັນນັ້ນແຫຼະ ແມ່ເພິ່ນໄປຂຸດມັນກັບນ້ອງສັນຕິເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງອີກຮອບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ວ່າຟືນເຮົາມາມື້ນະເປັນຟືນໃຫຍ່ເນາະ. ໂອ້ ບິກບູມ ເປັນອະໄລ? ຫື? ໂອ້ ຄວັນກໍຢາກອອກວ່ະ. ຫຼັງຈາກເຮົາຜ່າເປັນຊິ້ນເປັນຊິ້ນໄປເຮົາກໍປະໄວ້ກ່ອນເນາະ. ຜ່າໂດຍໃຫຍ່ຂຶ້ນກ່ອນ. ວ່າຍາມນີ້ເປັນຍາມໜາວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຕ້ອງການດັງ. ໂອ້ໂຫ. ແໜ້ນເລີຍ.
ໂອ້ໂຫ ລີບໄປ. ສັບໂຕນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກເຮົາຜ່າເປັນອັນເປັນອັນແບບນີ້ກະ ເຮົາມາສັບອອກເນາະ ເປັນໂດດເປັນໂດດມັນ ແບບຊີ້ມັນຊິດັງດີກວ່າພີ່ນ້ອງ ມັນຊິດັງດີກວ່າອັນໂຕທີ່ເປັນໂດດນ້ອຍໆເນາະ ເພາະວ່າແບບຊີ້ເຮົາຊິເອົາມາງ່າຍໆ ເຮົາຂົນມາແລ້ວເຮົາກໍຜ່າເອົາເປັນໂດດເປັນໂດດແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ ເຮັດເປັນໂດດແບບທຳມະດາທຳມະດາ ບໍ່ໃຫຍ່ເກີນໄປ ແລ້ວກໍບໍ່ນ້ອຍເກີນໄປເນາະ ແບບນີ້ເລີຍ. ໂອ້ ຕົວນີ້ຄືຈະເປັນສົດໆ. ຕົວນີ້ຄືໃຈມັນເນາະ. ເວລາເຮົາຢາກດັງມັນກໍງ່າຍ. ແລ້ວມັນຊິລຸກດີກວ່າ. ຊິລຸກດີກວ່າຊຸມເປັນອັນນ້ອຍໆເນາະ.
แต่ว่าคันผ่าบ่เป็นก็บ่ได้เด้พี่น้อง ผ่าบ่เป็นมันสิถืกตุย ฟืนผ่านี่คือเฮาเอาไม้ติ้วพี่น้อง ไม้ติ้วมันสิดังลุก แล้วก็เป็นถ่านดีกว่า นี่เลย สิ้นแบบนี้เลย นี่ ผ่าออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นไม้แบบนี้มันสิแก่นกว่า สิแก่นกว่าแล้วมันก็สิลุกกว่า เอามาดัง แล้วมันก็สิดังได้โดนกว่า อันตัวที่ว่าเป็นโดนน้อยๆ เนาะ ช่วงนี้มันก็หน้าหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวเนาะ อากาศเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นเบิด แล้วบริเวณบ้านนี่พี่น้อง นี่เลย ผ่าเป็นกีบแบบนี้แล้วก็ต้องแบ่งครึ่งอีกรอบหนึ่ง นี่ คันเฮาผ่าแบบซี้ เอาไปขายก็ได้พี่น้อง เอาไปขาย นี่ ส่ำนี่ สามอันน่ะ 1,000 1,000 กีบ หรือว่า 2,000 กีบ แต่ก่อนๆ น่ะ 1,000 กีบเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเป็น 2,000 กีบ มัดหนึ่ง แต่ก่อนเคย ถ้าแม่เคยขาย แม่เพิ่นเอาไปขายตะกี้ ผ่าเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้แหละ แล้วก็เฮ็ดเป็นมัดเป็นมัด เอาเครือมามัดเนาะ จะไปขายพี่น้อง เขาก็สิสั่งตามร้านขายขนม ร้านขายเฝอ ขายของกิน ว่าเขาไปดังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยพี่น้อง บาดนี้เฮาก็ผ่าแล้วหลายเติบเลยเนาะ นี่พี่น้อง ผ่าก็สิประมาณนี้เลย นี่ ฟืนเฮากะ โอ้โห นี่ ถือว่าแล้วไปหลายเติบ นี่แบบซี้เลย แยกชิ้นส่วนออกแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นโด้นใหญ่ๆ ไปซั่นแหละพี่น้อง เฮาก็มาผ่าแยกออก ให้น้องบิวเก็บไปเมี้ยนก่อนพี่น้อง บาดนี้ ให้น้องบิวขนไปเมี้ยน ไปกองเมี้ยนเนาะ ก็ผ่าแล้วหลายเติบเลย เก็บไปกองไว้ก่อน ถ้าผ่าแบบซี้มันสิลุกดีกว่า แล้วก็ดังได้โดนกว่าเนาะ ถ้าเป็นฟืนโด้นน้อยๆ เฮาดังบึดเดียวก็เบิดพี่น้อง บาดนี้ก็ยุไปเมี้ยนอยู่กองพี่น้อง ยุไปเลียนเมี้ยนอยู่กองพู้นเนาะ กองฟืนเฮาก็ได้หลายเติบเลยแหละพี่น้อง เฮาผ่าเมี้ยนได้บักหลายเลย นี่เนาะ บาดนี้ก็ให้หลานสาวเลียนเมี้ยนก่อนพี่น้อง ให้น้องบิวเลียนใส่กองเมี้ยนเนาะ สำหรับฟืนผ่าเฮากะผ่ายังบ่ทันได้แล้วดอกพี่น้อง คันสิให้แล้วก็คือสิโดนเติบเนาะ ว่าแล้วส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาก็เก็บมาเมี้ยนก่อน ว่าฤดูนี้ก็ฤดูหนาว เฮาต้องเก็บฟืนเมี้ยนหลายๆ พี่น้อง เพื่อสิฮอดจักหน่อยมันก็เดือน 1 เดือน 2 นี่ก็ยังต่อหน้าไปอีกเนาะ เดี๋ยวยังสิหนาวต่อไปอีกพี่น้อง เฮาต้องหาฟืนมาเก็บไว้ เพื่อบ่ให้ เฮาก็สิบ่ได้เข้าป่าดุเนาะ ช่วงฤดูหนาว เป็นงูเป็นหยังมันก็หลายพี่น้อง เฮาก็หามาเก็บเมี้ยนแบบซี้แหละเนาะ ซุกเข้าไปอีก มันดุนออกมาโพด เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ สิได้ผ่าฟืนต่ออีกให้มันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย